นี่แค่เริ่มก็รู้สึกได้ถึงอีกระดับ ยกระดับด้วยชุดแต่งคาร์บอนไฟเบอร์รอบคัน
Don't make me dance to the tune that you're humming. No, my body don't move like that. Don't make me pretend I don't see a shortcoming.
เหนือชั้นทุกการชาร์จ ชาร์จครั้งเดียววิ่งได้ไกลสูงสุด 500 กิโลเมตร แรงขึ้นอีกขั้นกับแรงบิด 250 นิวตันเมตร ทรงพลังกว่ากับแรงม้าสูงสุด 171 PS ผ่อนคลายมากกว่าเคย ด้วยที่นั่ง massage seat ให้ความรู้สึกแบบ First Class อัจฉริยะกว่าด้วยระบบ Auto Reversing Assistant ผู้ช่วยที่เข้าใจให้คุณได้สบายใจ ORA Good Cat GT Next Level of the Future เหนือชั้นไปอีกระดับ